สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ต้นมะพร้าวนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ เห็นยอดมันไหมคะนี่ <laughs> เราจะให้ดูนะคะว่ามะพร้าวเราเป็นอะไร เราปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ต้นนี้ก็ยังไม่เคยมีลูกนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเลยค่ะ คิดว่าฝนจะตกนะคะ เห็นไหมคะ ใบมันก็จะเป็นแหว่งๆอย่างนี้ค่ะ ใบนู้นก็เหมือนกัน จะให้ชมนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ ต้นนี้เป็นแบบเกือบทุกใบนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ ไปดูต้นต่อไป ต้นต่อไปก็อยู่ข้างๆนี่เอง ต้นนี้ก็เป็นค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ยอดกุดไปเลยนี่ ยอดของใบมะพร้าวกุดไปเลยนะคะ เราก็ไปถามผู้รู้มา ผู้รู้ก็บอกว่า มันจะมีตัวด้วงนะคะ ตัวด้วงหรือตัวหนอน ทำนองนี้แหละค่ะ มันมากัด ถ้าขืนเราปล่อยไว้ มะพร้าวเราก็จะตายนะคะ นี่ค่ะ มันก็เป็นลูกนะคะนี่ ครั้งแรกไม่ติดลูกนะคะ นี่อันนี้ครั้งที่สองแล้วนะคะ เราไปดูต้นต่อไปเลยกันนะคะ ต้นนี้ต้นที่สามเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้สมบูรณ์มากเลย ต้นนี้สมบูรณ์มาก มีลูกเต็มต้น นี่ค่ะ ดกด้วย ต้นนี้ไม่มีหนอนแมลงมาชอนไชนะคะ หรือว่าเราเอากาบออกหมด แต่ต้นนั้นมันดึงไม่ออกค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยไม่นี่ ดกนะคะ จัดว่าดกมากทีเดียวเชียว ไอ้ลูกนี้ลูกเล็กกว่าเพื่อน ยังไม่ได้เอาออกนะคะ ว่าจะเอาออกอยู่ ดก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  ต้นนี้ดก พร้อมกันนะคะเพื่อนๆ พร้อมกันทั้งสามต้นนี้เป็นพี่น้องกัน แต่ต้นนี้นะดก เนี่ยกันนะคะ ดกมากๆเลย ขอโทษนะคะ ถ่ายวนรอบต้นนี้มันอาจจะย้อนแสงนิดนึง นี่ค่ะ เราก็ตัดกิ่งออกเพราะว่ามันจะไปของบ้านคนอื่นเขานะคะ นี่ค่ะ นี่คือเกลือนะคะเพื่อนๆ เกลือที่เราจะไปใส่ที่กาบมะพร้าวนะคะ ที่ต้นมันนะคะ เมื่อกี้นี่ท้องฟ้าครึ้มตอนนี้ลงเม็ดนิดหน่อยละเรารีบไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เราจะใส่นะคะ ไปที่กาบของมันนะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่ค่ะกาบของเขาเลย ใส่ทุกกาบเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้มันมีหนอนจริงๆนะเนี่ย ทะลุเป็นรูเลยเพื่อนๆ ใส่ไปเลยนะคะ ตัวนี้มันเตี้ย เราก็ใส่ให้ถึงยอดไปเลย ใส่อีกหน่อย ใส่อีกหน่อย จะมากิน ถ้าฝนตกแรงเราก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ มาดูว่าฝนจะตกแรงไหมเท่านั้นเอง ใส่ให้ทุกๆกาบเลยนะคะเพื่อนๆ มันจะมีพวกมดพวกแมลงต่างๆที่มาอาศัยอยู่นี่ พวกหอยทากเงี้ย โอ้ยทางนี้ไม่ถึง เดี๋ยว คนมันเตี้ยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดินวนรอบต้นมะพร้าว คนมันเตี้ย นี่แหละค่ะมันจะมีพวกกาบพวกนี้นะคะ เป็นที่อยู่ของมดของแมลงนะคะเพื่อนๆ เราก็พยายามลดนั่นเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นมดไหมคะ เราใช้วิธีโยนเข้าไปเลย เราไม่ถึงเราก็โยนเลย นี่โยนเลย หมดแล้วค่ะหมดแล้วเห็นมดเต็มเลยมด เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะก็รดน้ำไปที่กาบนะคะ กาบที่เราใส่เกลือไปนี่แหละค่ะ มันจะได้ละลายเข้าไปหาตัวมดตัวแมลงต่างๆนะคะ ที่เราใส่เกลือไปนะคะ เค็มไปก็อาจจะเกิดอันตรายกับมะพร้าวได้นะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ ในการไล่แมลงไล่มด หรือว่าพวกตัวด้วงตัวที่มัน กินยอดมันนะคะ และอีกอย่างผลดีก็คือทำให้มะพร้าว มีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ มีรสชาติกลมกล่อมทำให้ มะพร้าวหอมหวาน เขาว่ากันนะคะ ดกมากเลยเนี่ยเรากลัวมันจะตายนะมันดกเกินไป เนี่ยออกดอกอีกก็มีเขาเรียกจันเนาะก็ จันเนี่ยออกใหม่ก็มี เนี่ยเห็นไหมคะ เพื่อนๆจ๋าใส่เกลือก็เสร็จรดน้ำก็เสร็จนะคะ <laughs> น้ำกระเด็นถูกแว่นตา คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ